เริ่มเหรอ
เอ็นดู
เรื่องเดิมเอาเอาเรื่องนี้
อืมห้าสี่สามสอง
ว่าที่เออไม่ใช่ว่าที่เพื่อนเจ้าสาวเป็นไงบ้างคะ
ตกใจเลยนะคำแรก
เป็นไงคะ
ค่
เป็นไง
เป็นไงบ้าง
ะ
บ้างคะตอนนี้ถึงไหนละ
ไปเลี้ไปเลี้ยงใช่ปะที่ผ่านมา
เรื่องของใครก่อนคะ
ของคุณคุณแมท
อุ้ย เอาของแมทก่อน
ของคุณแมทเพิ่งไปฉลอง
อ่า
ใช่
ใช่ค่ะ เฉลิมฉลอง
ฉลอง สละโสด
สละโสดค่ะ ใช่ก็ก็ปุบปับมากๆเลยค่ะ ก็จัดเตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆก็ดีใจที่นางชอบค่ะ
อืม ปุบปับนี่คือแมทเขารวมตัวเพื่อนๆแบบปุบปับหรือยังไง
ใช่เหมือนแบบว่าเพิ่งขอ
อ่า
แล้วกลับมาได้แป๊บเดียวก็มีเฉลิมฉลองแล้วเดี๋ยวก็คิวแต่งงานก็
จะตามมา
เร็วๆนี้ใช่ค่ะ
เห็นบอกปีนี้เลย
ใช่เร็วๆนี้เลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้เจ้าตัวบอกเองเขายังไม่บอกวันใช่ไหม
ใช่ตัดชุดทันไหม
<laughs> นั่นน่ะสิ <laughs> นั่นน่ะสิ
ตกใจไหมมันแบบเอ้ยมันแบบเขาขอปุ๊บแล้วแบบ
ไม่ตกใจค่ะเพราะรู้สึกว่าด้วยความที่เราก็อายุเท่านี้กันแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบมันก็ตกลงปรงใจกันมันก็แต่งงานเป็นเรื่องปกติ
อย่างทีมเพื่อนเจ้าสาวเองได้มีการคุยจีมคุยเรื่องชุดเรื่องอะไรกันหรือยังคะ
<laughs> มีคุยแต่เรื่องการกั้นประตูอะค่ะเป็นเรื่องใหญ่
รับซอง
รับจอง
<laughs> ว่าเอ็มจะตั้งคำถามอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแซวกันค่ะ
บรรยากาศงานวันนั้นเป็นไงบ้างมีเห็นว่ามีการแบบมีของเซอร์ไพรส์สำหรับของเพื่อนให้ใช่ไหม
สนุกใช่มินก็เตรียมน้องจอสน้องจอสเวอาไปเซอร์ไพรส์พี่แมทเพราะรู้ว่าแบบพี่แมทชอบแล้วเราก็แบบว่าเอ้ยเป็นเพื่อนน้องน้องม่อนพอดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ก็เลยเอ้ยขอให้มาเป็น guest เซอร์ไพรส์พี่แมทหน่อยได้ไหมถือเค้กมาให้อะไรอย่างเงี้ยน้องก็น่ารักยินดีมาแบบทันทีเลยค่ะ
ว่าที่เจ้าสาวเป็นไงตกใจตะลึงกับเซอร์ไพรส์ที่เพื่อนๆจัดสรรให้ไหม
กรี๊ดแบบกรี๊ดเลยใช่ค่ะก็นางก็ happy แล้วนางก็แบบอุ๊ยรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนในกลุ่มแบบว่าเขาไปแอบดูว่ากดไลค์บ่อย <laughs> แซวกัน
เจ้าสาวก็ตื่นเต้นไหม
นางดูไม่ตื่นเต้นนางก็บอกว่าคือเหมือนแบบเหมือนนางก็บอกว่าแบบเออจัดแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบสบายๆค่ะ
อืม
ก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงก็ตื่นเต้นตื่นเราอะตื่นเต้น <laughs> เราตื่นเต้นกว่า
พอตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะต้องไปสองงานเลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ดีใจดีใจกับทั้งทั้งสองคนเลย
แต้วด้วย
เออทีนี้บอกว่าเอ้ยกดดันไหมจ๊ะเพื่อนไป
มันเหลือคนสุดท้ายแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเต้ยก็ยัง
ไม่ ยังเหลือเต้ยอยู่มินบอกว่ามินก็เลยแบบว่ารีบบอกพี่เต้ยว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลีอยู่เป็นเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเครียด
ยังไม่มี
<laughs> เราอยู่เป็นเพื่อนไม่กดดันเลยค่ะรู้รู้สึกว่าแบบเออยินดีกับพี่ๆมากกว่าเพราะว่าพี่ๆเขาพร้อมแล้วอะแต่ตัวเรายังไม่พร้อมไงเราก็เลยไม่ได้กดดัน
แต่ทุกคนก็เชียร์เราแล้วนะ
ทุกคนเชียร์ทุกคนเชียร์มากๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเรายังมีภาระหน้าที่การงานที่ต้องทำรู้สึกว่าแบบเก็บตังค์ก่อนอืม
อ่าแต่ภูผาน่าจะกดดันกว่าเรา
อืม
ไม่เลยค่ะ
อันนั้น
เขาเป็นสายชิลเขาเป็นสายชิลมากๆก็เลยไม่ไม่ได้กดดันแล้วก็
เอาจริงๆเขาเขาเห็นเขาไปเกรินๆแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เขาเกริ่นแต่เราบอกว่าแป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง <laughs> ไม่เหมือนแบบว่าเกริ่นว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็มีคุยมีคุยอยู่แล้วเพราะว่าเราก็คบกันมานานอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าเออขอแบบก่อร่างสร้างตัวอีกนิดนึง
อ้าว
มันยัง
ยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเองอยู่
อ่ะบ้านอีกกี่ปีคะ
เนี่ยถ้าเกิดว่ามีงานเยอะหนูก็โปะหมดแล้วเนี่ย
แหม
โปรโปรโมทปุ๊บยินดีเลย say yes เลยเหรอ
โปะหมดแล้วเนี่ยใช่หนูก็เลยบอกว่าเออเหมือนแบบยัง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 ต้องเก็บตังค์อยู่ค่ะ
ป่าไม่เร่งหรอ
ป่าก็ถามเรื่อยๆเป็นระยะเพื่อนแต่งที <laughs> ป่าก็ถามที
เออ
ใช
แล้วเราบอกป่าว่าไงคะ
่ ก็บอกป่าว่าเนี่ยเดี๋ยวโปรเจกต์อันนี้เสร็จที่กำลังทำอยู่อ่ะรอก่อนนะอะไรเงี้ย
อืมเหลืออีกเยอะไหมครับโปรเจกต์
ให้ความหวังให้ความหวังป่าเนาะ
เยอะค่ะ <laughs> เพราะว่าเหมือนแบบหนูหยุดก่อสร้างไปเพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องการรับเหมาอย่างที่บอกครั้งที่แล้ว
อืมแต่จริงแต่งเราก็ทำได้นะคะงาน
ใช่ช่วยมีคนช่วยด้วยนะ
<chuckles>
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าที่นั้นต้องเป็นที่พิเศษสำหรับเรา
เออ คือเราต้องมีเวลาให้กับงานของเรา
ใช่เพราะว่าตอนนี้เหมือนโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบตั้งใจทำกันทั้งคู่ทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบอย่างที่บอกว่าเจอปัญหาที่ผ่านมามันก็เลยทำให้โปรเจกต์หยุดชะล่าไปใช่
อืม
ถ้าเกิดโปรเจกต์เสร็จปุ๊บพร้อมเลย
ค่ะใช่ใช่ใช่
มันเหลืออีกเยอะไหมคะ
จะได้เปลี่ยนเปลี่ยนคำตอบเลยเนาะเวลาบอก
เยอะค่ะเพราะว่า <laughs> หนูมีปัญหาเรื่องการรับเหมาคือเหมือนแบบทำไปได้ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยมีปัญหาก็เลยต้องเปลี่ยนเจ้า
อีก อีกกี่ปีได้คะ
อุ้ย
เนี่ยหนูก็เครียดอยู่เหมือนกันหนูไม่สามารถตอบได้เลยเพราะว่ามันมันเป็นปัญหาการก่อสร้างหนูไม่สามถ้าหนูทำเองได้นะพี่หวานทำแล้ว <laughs> ทำแล้ว
<chuckles> ลงมือแล้ว
เออ
ลงมือแล้วแต่มันเป็นปัญหาเรื่องการก่อสร้างโครงสร้างเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
อืมแต่ผู้ใหญ่เร่งเราเราไม่แบบสักนิดหนึ่งก่อนเหรอ
คือมินว่าถ้าใจเรารู้สึกว่ามันพร้อมแล้วพร้อมที่จะ move on ไปผู้ใหญ่ไม่ได้แบบเร่งรัดว่าแบบต้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยมันมันด้วยความที่พอทุกคนรอบตัวเราแต่งเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนจะถามเราเข้าใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาเรื่องพวกนี้มาเป็นปัจจัยในการเร่งรัดตัวเองค่ะ
อืมคือมันยังติดแค่เรื่องงานอย่างเดียวจริง
มันติดเรื่องงานจริงๆแล้วก็มันมันเป็นเรื่องความพร้อมที่แบบแต่งงานมันมันเราต้องย้ายไปอยู่บ้านเขาหรือว่าต้องออกมาอยู่กันเองแล้วมินก็แบบรักบ้าน <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามินติดติดครอบครัวไปไหนไปกันอะไร
ใจกลางเมือง <chuckles>
เขาเรียกว่าเจ้าสาวกลัวฝนได้ไหม
อย่างเงี้ย อืมก็คือเหมือนเหมือนเราเรารู้สึกว่าเรายังไม่ยังยังไม่พร้อมนะตอนนี้มากกว่าค่ะไม่ได้กลัวแต่ว่าคิดถ้าวันหนึ่งพอยังไงก็ต้องแต่งแหละ
ๆเออ
แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ตอบไม่ได้
หรือให้เขามาอยู่บ้านเราแทน
หรือหรือเอาภูผาอยู่บ้านเรา
เออ
<laughs> จะได้จบ
ไม่น่าจะยอมทุกวันนี้กรุงเทพยังไม่กลับเลยเป็นโรคกลัวกรุงเทพภูมิแพ้กรุงเทพตอนนี้ภูผา
อืม
น้องๆไม่ส่งเราออกเหรอแบบอ๋อไปเถอะพี่มี
มีแต่ย้ายไปอยู่ด้วยอะค่ะเวลาไปเขาใหญ่ทีก็คือติดกันไปทั้งขบวน ใช่ ก็เลยเหมือนแบบเราก็ติดที่บ้านด้วย อะไรอย่างเงี้ยอืม
จะมีวางๆไว้ว่าสักกี่ปียังไงดีคู่เราจริงๆแล้ว
ยังไม่ได้คุยถึงตรงนั้นเลยค่ะ ก็คือเหมือนเราคุยกันแค่แบบว่า เออ เดี๋ยวเราจะทำพรอเจกต์นี้ให้เสร็จ แล้วเรามาดูความ ความพร้อมกันอีกทีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ต้องโทษช่างแล้วแหละ
ใช่ ๆ ช่างทิ้งไป หนูก็เลยแบบว่าต้องสร้างเองก่อนตอนนี้ค่ะ <chuckles>
อืม
โอเค
ได้ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ มี insert ไหม?
เดี๋ยว insert นะคะ insert นะ